สวัสดีค่ะ ในคลิปนี้นะคะ แอดมินมาแนะนำให้ทุกท่านได้รับชมกับ Mazda protege นะคะ รถปี ศูนย์สอง ค่ะ เกียร์ออโต้ เป็นรถบ้านไม่เคยติดแก๊สนะคะ ภาษีพรบปี หกสาม ค่ะ แอร์เย็นรถสภาพแบบเดิมๆเลยนะคะ ไม่เคยชนค่ะ สีสัน เจ็ดสิบเปอร์เซ็นต์ ค่ะทุกท่าน ภายในสวยสะอาดตามในรูปนะคะ กระจกเป็นไฟฟ้าค่ะ เกียร์ออโต้ เบาะสวยๆนะคะทุกท่าน ช่วงล่างดีค่ะ เครื่องเสียงดังนะคะ มี power จอ touch screen ค่ะ รถยนต์คันนี้นะคะ เจ้าของบอกขายเพียง สามหมื่นเก้าพัน บาทเท่านั้นนะคะ ราคาถูกมากๆเลยนะคะทุกท่าน ตำหนิของรถยนต์คันนี้คือ กระจกมุมซ้ายมีรอยร้าวนะคะ กับเกจ์น้ำมันเสียนะคะทุกท่าน ก็ต้องไปเก็บงานกันนิดหน่อยนะคะ ไม่ว่าจะซื้อไปใช้นะคะก็ดี หรือว่าจะซื้อไปขายก็ได้กำไรนะคะ ก็ไปเปลี่ยนอีกไม่เท่าไรเนาะ รถอยู่ที่บางบอนห้า กรุงเทพมหานครนะคะ ท่านใดที่สนใจรถยนต์คันนี้นะคะ แอดมินใส่เบอร์โทรไว้ให้ที่ใต้คลิปนะคะ สายตรงไปหาผู้ขายได้เลยนะคะ ไม่ว่าจะเป็นนัดดูรถทดลองขับประกอบการตัดสินใจ หรือว่าจะโทรสอบถามข้อมูลเพิ่มเติมนะคะ สามารถสายตรงไปได้เลยนะคะ สำหรับคลิปนี้แอดมินต้องขอลากันไปก่อน พบกันใหม่คลิปหน้า สวัสดีค่ะ